สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หน้าแก้วก็จะอื่นๆนิดนึงนะคะพอดีเพิ่งถึงเกาะราชาอยู่แถวจังหวัดภูเก็ตนะก็เลยมาทำคลิปให้ช้าไปหวังว่าคงไม่โกรธกันเอาง่ายๆสั้นๆนะคะเดี๋ยวจะพูดทีเดียวยาวๆเลย7วัน เริ่มกันที่วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ในวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งมงคล ย้ำนะคะวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งมงคลวันจันทร์ให้ซื้อเลขคนที่คุณรักที่สุดไม่ว่าจะรักแบบพ่อแม่ชู้สาวได้หมดนะคะ ได้เลยหรือจะแบบเพื่อนสนิทก็ได้ส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานเพราะวันนี้การทำงานจะให้โชคไม่ว่าจะเป็นเลขที่ตั้งออฟฟิศรหัสพนักงานวันเริ่มต้นทำงานได้หมดนะคะเดี๋ยวแก้วทีเดียวเนาะ แล้วก็วันพุธนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือวันนี้เบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภนะคะจัดไปเลย2ตัวท้าย3ตัวท้ายเลือกเอาส่วนคนวันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาการเรียนการศึกษาจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะให้ซื้อเลขลูกคนเล็กลูกถ้าใครมีลูกให้ซื้อเลขลูกคนเล็กถ้าใครไม่มีลูกเป็นสาวโสดหนุ่มโสดให้ซื้อเลขของคนที่อายุน้อยที่สุด ในบ้านย้ำเลขของคนที่อายุน้อยที่สุดในบ้านจะให้โชคและพอมาถึงวันศุกร์วันเสาร์นะคะย้ำวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะจบไปแล้ว7วันสั้นๆง่ายๆสรุปขมวดให้แล้วเพราะว่าพอดีอยู่ข้างนอกแก้วกลัวสัญญาณในการอัปโหลดมือถือจะไม่ดีอย่าว่ากันนะคะวันนี้ก็เหนื่อยๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวให้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย